Three, two, one, go!
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ช่องกองหลอน Adventure จะพาพี่ๆน้องๆไปร่วม งานวิ่งเทรลที่จังหวัดนครนายกนะครับ ชื่องานว่าคลองมะเดื่อเทรลนะฮะ ปีที่ห้าแล้วนะครับสำหรับปีนี้ จะ ดุเดือดหรือจะ adventure หนักกันแค่ไหนติดตามรับชมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงสถานที่จัดงานวิ่งเทรลในภูเขางามรีสอร์ทจังหวัดนครนายกแล้วนะครับ เราก็ต้องมายื่นเอกสารหลักฐานการตรวจ เอ ที เค หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดตามมาตรการป้องกันโควิดก่อนที่เราจะเข้าร่วมแข่งขันของงานวิ่งเทรลในครั้งนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการตรวจสอบ เอ ที เค แล้วนะครับ เราก็มาตรงจุดรับเสื้อรับบิ๊บกัน ก่อนอื่นผมก็ขอชมเสื้อวิ่งของแต่ละระยะนะครับ สวยงามมากครับ มีหลายระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าโล สิบโล สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล นะครับ เสื้อแต่ละตัวก็ ออกแบบดีไซน์มา เป็นลักษณะเหมือนสายน้ำนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ซึ่งเหรียญเนี่ยที่ผมดูค่อนข้างที่จะออกแบบได้ สวยงาม เป็นรูปคล้ายๆปลาครับ แต่ว่า ทางเจ้าของงานวิ่งเขาบอกว่าเป็นแผนที่จังหวัดนครนายก จะมีสัญลักษณ์ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของจังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ภายในเหรียญ เป็นเหรียญพิเศษมากครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญระยะ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ เป็นเหรียญที่มีกรอบสีทองเนี่ยฮะ ภายในก็จะเป็น กรอบ เอ่อ รูปแผนที่จังหวัดนครนายก คล้ายๆปลานะครับ ข้างหลังเป็นต้นมะเดื่อ รูปต้นมะเดื่อ นี่ครับ finisher season ห้า season five นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก สวยงามมากครับ เนี่ยฮะ งานวิ่งคลองมะเดื่อเทรล season ห้า จัดมา ห้า ปีแล้วนะครับ อ่า มาดูบรรยากาศภายในงานกัน วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศค่อนข้างดีเลยครับ เป็นวันที่มีอากาศหนาวเย็นในช่วงเดือนเมษายน ก็ประมาณ ยี่สิบ องศา ลมก็ค่อนข้างแรงก็ทำให้ไม่ร้อน นักวิ่งที่มาร่วมงานก็มีทุกเพศทุกวัยทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กๆ มากันเป็นครอบครัวน่ารักเลยทีเดียวครับ เป็นกิจกรรมที่ออกกำลังกายสร้างความอบอุ่นในครอบครัวได้ดีเลย เนี่ยครับ เด็กๆก็มาร่วมงานกัน ก็มาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะ ห้า กิโล สิบ กิโลตามพ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เนี่ยก็ในภายในงานก็จะมีซุ้มขายของนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์การวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้านะฮะ ราคาถูกนะครับ จากพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายในงานนะครับ ร่วมขายในงาน อุปกรณ์การวิ่งเทรลก็มีเยอะครับ ราคาไม่แพงครับ ผมก็อุดหนุนพี่ๆเขาเหมือนกัน ชมบรรยากาศร้านค้าที่อยู่ภายในงานนะครับ อันนี้ก็คือให้แจกฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็มารับได้นะคะพรุ่งนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันค่ะ
พรุ่งนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันใช่ไหมครับ
วันนี้ก็แจกฟรีพรุ่งนี้ก็แจกฟรีค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โพคารี่
ค่ะเป็นเกลือ
กิโล ถ้าไม่พอเดี๋ยวจะนึกถึงร้าน อ๋อ รู้งี้
อันนี้ครับพี่
สวัสดีค่ะ
หมวกอันนึง
จ้ะ
ร้อยห้าสิบนะ
ค่ะใส่ถุงให้
อ่าอ่าอ่า
นี่จ้าเดี๋ยวนะคะ
นี่ครับโทษทีพี่
พี่นัทกระจกหน่อยก็พอดีขอบคุณค่ะได้ด้วย
ครับ หลังจากที่รับเสื้อวิ่งแล้วก็รับบิบแล้วนะครับ ผมก็ต้องเดินทางไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการวิ่งเทรลในวันพรุ่งนี้เช้า พบกันตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
ถึงต้นมะเดื่อใช
จะเข้าไปข้างใน เออต้นคลองมะเดื่อหนึ่งร้อยปีนะคะ
่ ค่ะ
ปีนี้ค่ะเนื่องด้วยป่าเราอุดมสมบูรณ์ไง
น้องช้าง
<laughs> น้องช้าง
<laughs> น้องช้างก็เลยลงมาใช่
ลงมาช้อปปิ้ง ลงมาช้อปปิ้ง
ลงมาช้อปปิ้งที่ข้างล่างเนาะ <laughs> อืม
นะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะของนักวิ่ง
ค่ะ
เราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางจากการแนะนำของเจ้าหน้าที่เนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่าว่าอ่าเราเอ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อปกติเนี่ยเราจะมีประมาณห้าคลอง
ค่ะ อืม ใช
ในการวิ่งนะคะห้าคลอง
่
วันนี้เนี่ยเราคลองปกติหนึ่ง สอง สามเรายังอยู่
ค่ะ
แต่เราจะต้องตัดคลองสี่คลองห้าออกไปอ่าคราวนี้พอมันหายประมาณสี่กิโลได้
ออกไป
สี่ห้ากิโลได้ทำยังไงเอ่อแค่นั้นเหรอไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ เราต้อง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเต็ม
ใช่เพื่อความสะใจของนักวิ่งนะคะ
อ่าฮะ
เอ่อตอนแรกนักวิ่งอ้าวเหรอลดระยะไม่
ห่างกันนิดนึงนะคะ ช่างภาพพร้อมยังเอ่ย
อ่า
Yes, we have about thirty seconds to go. thirty seconds to go. สามสิบวินาทีเท่านั้นนะคะโอ๊ต
Let's count down together.
ใช่ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะ So excited, so excited.
ค่ะ เราจะเริ่มนับถอยหลังกันแล้วเนาะทุกคนตื่นเต้นมาก เดี๋ยวรอฟังเสียงแตรลมนะคะ
ใช่ค่ะ
จากท่านผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวเรา
Three, two, one, go!
งานวิ่งคลองมะเดื่อปีนี้ก็ถือว่าเป็นงานวิ่งที่จัดขึ้นมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ ก็เจอทั้งอากาศสภาพหนาวเย็นมีฝนตกตลอดทั้งวัน ก็ทำให้นักวิ่งทุกคนนี่ชอบมากครับกับบรรยากาศแบบนี้หาได้ยากครับในเดือนเมษายนด้วยนะครับ อากาศก็ สิบเก้า องศานะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำตลอดทั้งวันเลย แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่านักวิ่งระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ปกติก็คือจะต้องได้วิ่งเข้าไปในหุบเขากลางป่านะครับ จะต้องไปเจอต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ซึ่งเป็น แลนด์มาร์คไฮไลท์เลยครับของงานวิ่งคลองมะเดื่อเทรลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็วิ่งสนุกไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศโอ้โหฝนตก ชุ่มฉ่ำกันตลอดเส้นทางเลยครับ ชมบรรยากาศงานวิ่งกันต่อเลยครับ
เป็นไง เออ
สนุกดีครับฝนตกแล้วเนี่ย
ตกตลอดเลย โอ้โหครับ ตอนนี้ก็ เจอฝนตกตลอด ทางเลย เออ ตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็น ลมแรงแล้วก็ฝนตกนะครับคลองมะเดื่อปีนี้ ฮะ ขออนุญาตเก็บมือถือก่อนเพราะว่าฝนมันตก ไปลุยกันต่อครับ โอ้โห ฝนตกหนัก นะครับ เจอหินลอยแล้วครับ อ่านุ โอ้ย โอ้โหตรงนี้หินลอยเยอะนะครับ โอ้ อ้าย นะครับ นี่ครับ เราก็ใกล้ถึงจุดกลับตัวของ นักวิ่งระยะ ยี่สิบห้า โลนะครับ อยู่ตรงกลางหุบเขานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์กันข้างในนะครับ ท่ามกลางฝนตกเลยครับตอนนี้ตกทั้งวัน อากาศหนาวมาก อ่า นี่ครับ ไปกันครับ ไปจุดกลับตัวกันก่อน อากาศดีนะพี่
ครับผม
โอ้โหบรรยากาศวันนี้
มีฝนในรอบแรก
มี อ๋อมีฝนในรอบแรกอ่ะ
ครับ
อืมเดิมทีแต่ก่อนเขาวิ่งเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
มีช้างใช่ไหมพี่
ครับ
เออ
ออกลูกด้วย
เอาเหรออ๋อแม่ช้างเขาออกลูกด้วยก็เลย
ครับ
ก็ก็เลย ถึงแค่ตรงนี้ก่อน
ครับ
เออ ปีหน้าค่อยว่ากันต้นมะเดื่อยักษ์
ครับผม ครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง กิโลเมตรที่ สิบหกแล้วครับ ก็ลุยน้ำกัน <laughs> ดูเดือดเลย ท่ามกลางฝนตกลมแรงมาก
หนาวก็หนาว
หนาว เออของมะเดื่อปีนี้หนาว เออสนุก ครับตรงนี้เป็นจุดกลับตัวของสิบห้ากิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับไปครับ เป็นไง สนุกนะ เออทั้งพ่อทั้งลูกเลย อ่ะ
เอากล้องนี้ถ่ายป่ะ
ไป เดินทางต่อ
ครับ เล็บเล็บไม่สนแล้ว ไหวป่ะ
อ่า
ยัง ยัง
สวัสดีครับ โอ้โห สวนส้มโอมะม่วง ขนุน เต็มเลยครับ อ่า โอ้โห ครับลมแรงมากครับ อันนี้ก็มี กิ่งไม้ หักลงมาขวางถนนอยู่ <laughs> เออ ดู เนี่ยครับ อ๋อมีสายไฟขาดด้วยนะครับ เออ ก็ ค่อนข้างลมแรงมากครับวันนี้ อากาศเย็น ไปกันครับ ทะลุมาแล้วครับ ถึง กิโลเมตรที่ยี่สิบเกือบยี่สิบเอ็ดละ จิบน้ำก่อน เจอทุ่งโล่ง อากาศดีมาก อ่า โอ้โห เฮ้ย เอา โอ้โหวันนี้บรรยากาศสุดๆ อืม จิบน้ำก่อน อ่า โอ้โห ลม เออสุดๆนะ สบายเย็นสบาย ดูครับ ลมแรง โอ้ ไปกันต่อครับ
มันจะมีต้นไม้นะคะก็เลยมีความเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันด้านในแล้วใกล้มากๆตอนนี้เรารอนักกีฬามารายงานตัวนะคะแล้วก็มีผลเพิ่มเติมด้วยนะคะผลการแข่งขันนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับในระยะ สิบ กิโลเมตร สิบห้า กิโลเมตร และ ยี่สิบห้า กิโลเมตร สามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ code จาก bib number ของเราได้
ไปเอาเสื้อ finisher กันครับ
กับเบอร์วิ่งนะคะซึ่งตัว คิวอาร์
ไป
code เนี่ยจะเป็นลักษณะของ individual
อ่า มุมไหนเอ่ย
ก็คือเป็นของใครของมัน
อืม ใช่ค่ะกดเข้าไป
finisher
สแกนเข้าไป
ก็จะเป็นรายชื่อเนาะแล้วเราก็
อ่าอยู่ตรงนี้
อ่า
ดูที่ชื่อของตัวเอง
อ่า
อืมมันก็มีคือแบบมันก็เป็นขึ้นเป็นชื่อ
นะคะ
finisher ยี่สิบห้าโ
เรามา
อ๋
ล
อ่ากดเข้าไป
อ
อ่าแล้ว
ปุ๊บเราสแกนปุ๊บมันก็จะมี
<laughs> ครับ
ชื่อขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นชื่อของเราก็กดเข้าไป
ตัวนี้นะครับ
อ๋อมันไม่
ก็
อ่าได้มาแล้วครับ finisher
ได้ของเราคนเดียวแต่ว่ามันจะ
มัน
ยี่สิบ
มีของ
มี
ห้าโล
คนอื่นด้วย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับโอ้โ
อ่า
มันก็มีแบบกด
อ๋อ
ห
เข้าไปแล้วมันก็เจอ
โอเคแต่แต่มันจะเห็นใช่
มันก็จะเป็นรายชื่อใช่แล้วมันก็จะเห็นชื่อของเราตรงนั้นเราก็กดเข้าไปได้
เออสวยดีนะเนี่ย
ได้ค่ะนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะจริงๆตรงนั้นมันมันจะมันจะมีเร็วมากกว่า
เออนี่ไง อ่าโอเคเลย
ค่ะ
โดยซ้ำไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมารอเราเรียกประกาศอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำไปนะเพื่อจะมารายงานตัวรอรับรางวัลนะคะ
เสื้อสวย อ่า ฮะ คล้ายๆกันแต่ผมว่า finisher สวย นี่ครับเสื้อ finisher
ค่ะเนี่ย
ซึ่งวันนี้เรามีห้ากลุ่มอายุเขาเรียกอะไรห้ากลุ่มอายุอ่า
ยี่สิบห้าโลนะครับ จบไปแล้วครับ คลองมะเดื่อเทรล
ค่ะ
ห้ากลุ่มอายุชายหญิงเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดก็จะเป็น
โอ้โหวันนี้สุดๆทั้งบรรยากาศ
สิบกลุ่มอายุนะคะ
แล้วก็
ตอนนี้น้องกำลังดู
เพื่อนๆนักวิ่งตลอดเส้นทาง
นักกีฬานักวิ่งที่มารอ
ค่ะ
พบกันใหม่กับกองหลอน
รอลงทะเบียนรับรางวัลดูสิคะพี่ต่อแต่ละ
ค่ะ
กับคลิป
คนเนี่ยดีใจจนเนื้อเต้นกันผับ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 เลย
ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
อันนั้นหนาว
Sorry ass D J.
You can get some.